โอเคสวัสดีครับ Honda City นะครับ ปัญหาน้ำเข้าที่หัวเสาตรงนี้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ รุ่นนี้ก็เจอบ่อยๆนะครับผมปัญหาน้ำเข้าแบบนี้ นะครับ วิธีเช็คนะครับผมคือเราจะใช้ เครื่องฉีดน้ำนะครับ แรงดันสูงนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ บริเวณด้านบนหลังคาตรงนี้นะครับ เพื่อหารอยรั่ว นะครับผมมันจะเจอรอยรั่วอยู่ อยู่บริเวณด้านบนนี้แหละนะครับผมมันจะอยู่แถวๆด้านบนนี้แหละ มันจะเป็นรอยแตกรอยรั่วอยู่ อ่าพอเราเจอแล้วเราก็จะมาหาแนวทางแก้ไขนะครับ หาแนวทางแก้ไขซ่อมแซมนะครับเพื่อแก้ปัญหาน้ำรั่วตัวนี้ นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของช่างกันครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผมอ่าหลังจากที่เราฉีดน้ำเข้าไปจากด้านบนนะครับ เราก็จะเจอว่าน้ำมันรั่วลงมาใต้อ่าใต้หลังคาตรงนี้นะครับ ผมนี่บริเวณหัวเสา ตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้เราก็จะย้อนกลับขึ้นไปดูนะครับ ว่ามันเป็นอะไร อ่านี่อย่างคันนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีรอยแตกอยู่นี่นะครับ ผม เนี่ยมีรอยแตกอยู่บริเวณอ่าด้านบนหัวเสาตรงนี้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะทำการอุดนะครับ ผมอ่าเราจะอุดรอยนี้นะครับ ทั้งหมด นะครับผมแล้วก็จะใส่คิ้วหลังคากลับมาเหมือนเดิม นะครับผมใครนะครับมีปัญหาน้ำเข้ารถแบบนี้นะครับ มาได้เลยนะครับ ผมค่าซ่อมนะครับ เริ่มต้นที่สามร้อยบาทนะครับผมแต่ละคันแต่ละเคสราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมอย่าลืมนะครับมีปัญหาลมกลิ่นเสียงเข้ารถหรือน้ำเข้ารถนะครับร้านคีรียางขอบประตูรถยนต์เราแก้ปัญหาให้คุณได้ฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ